ค่ะต่อ อี พี ที่สามนะคะ เมื่อสักครู่ตัดไปนะคะ เสร็จปุ๊บเราจะทำสร้างเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วกด Ctrl Alternate แล้วดึงลากได้เลยนะคะ นะคะ ก็จะประมาณสักยี่สิบกว่าๆนะคะ ของครึ่งของกระดาษนะคะ เรากะให้มันพอดีนะคะ อันนี้คือสร้างชิ้นงานแล้วค่ะนะคะ ส่วนเป็นหน้าที่สองนะคะ เรากดไฟล์ new แล้วก็ new เลยนะคะ ไฟล์ new นะคะ จะเป็นในส่วนของหน้าห้าหกนะคะ อ่างานออกแบบนะคะ อ่าตรงนี้เท่าไหร่คะสองเก้าเจ็ดตรงนี้เท่าไหร่คะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น paper ก่อนสองเก้าเจ็ดนะคะ ตรงนี้จะเป็นอะไรคะสองหนึ่งศูนย์กดโอเคนะคะอ่าเราใช้ภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการนะคะ กดที่ layer นั้นนะคะ เราสามารถที่จะกด Ctrl C นะคะ แล้วก็กด Ctrl V no no นะคะ delete ก่อน ย้อนกลับไปที่งานเราก่อนนะคะ นะคะ Ctrl T นะคะอ่าถ้าไม่ได้เราก็แทรกใหม่เลยนะคะ ไม่ยากนะคะสำหรับเราใช้ลักษณะการออกแบบคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าสองแผ่นมันจะต้องมีความกลมกลืนและเหมือนกันนะคะ ดาวน์โหลดอยู่ไหนอ่ะอ๋ออ๋อเนี่ยค่ะ กดชิปค้างไว้นะคะ อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่าเราก็ได้ชิ้นงานทำไมวิการออกแบบให้คนอื่นออกแบบให้หรือที่ร้านออกแบบให้เขามีราคาแพง เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะถึงหนึ่งชิ้นงานหรือปัญญาความคิดของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะในการออกแบบนะคะ คลิกที่ layer งานนะคะ จากนั้นเราลดระดับลงนะคะของความสว่างของชิ้นงานนะคะ ให้มีความเหมาะสมและกลมกลืนกัน ไปที่ยังลบค่ะ ลบ คลิกที่ว่างแล้วกดโอเคนะคะ ลบในส่วนของมันเป็นส่วนเกินนะคะ กด Ctrl Z ได้นะคะในการเลือกนะคะชิ้นงานเนาะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของอีกอันนึงนะคะ อีกวิธีหนึ่งในการแทรกภาพคือกดดึงลากเข้ามาเลยนะคะ กดที่ไฟล์งานเรา นะคะ แล้วดึงลากเข้ามาเลย นะคะ กด enter นะคะก็ อ่ากด Ctrl และ Shift นะคะครับ เห็นไหมคะ ปรับความสว่างของเนื้องานนะคะ ตามความเหมาะสมกด Enter นะคะ กด Ctrl Alternate นะคะไปย้ายงานนะคะ นะคะเพื่อที่จะใช้ชิ้นงานนะคะ เราต้องใจเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยนะคะ มันก็ มันจะเหนื่อยนะคะ เครื่อง เราใช้งานเยอะนะคะ เราดูความเหมาะสมด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าอะไรคะ เราใช้ เมาส์เนี่ยนะคะ มาที่ประมาณเก้าครึ่งนะคะ ตัวนี้คือเส้นขั้นแรกนะคะ จากนั้นเราจะ copy เส้นขั้นอของตัว ตัวงานเนาะ นะคะนี่นะคะอ่า นะคะ ตัวนี้นะคะ เราไป copy ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เราสร้างไว้นะคะ ปุ๊บนะคะ เราไปที่หน้าสองนะคะ อ่า ดึงเข้าไปนะคะ ตรงนี้มันจะช้านิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็แบ่งเส้นให้มันชัดเจนนะคะ อ่ารีโมทอ่า นะคะ อืม อ่ามันเข้าเส้นปะนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงส่วนนี้ตัวนี้ก็สามารถที่จะ อ่า คลิกขวาแล้วไป Duplicate Layer นะคะ แล้วก็ใช้ลูกศรนะคะ ชี้ที่งาน โทษนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้มันมันบังงานอ่า แล้วก็แบ่งมาสักยี่สิบครึ่งนะคะ ตอนนี้จะเป็นหน้าแรกนะคะสำคัญเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกในการพับพับงานเราจะประมาณยี่สิบเนี่ยค่ะ แทรกตาสัญลักษณ์ของวิทยาลัยหรือหน่วยงานของเรา ทำยังไงนะคะ ไปที่ Paste ค่ะ เอาโทษค่ะ ไปที่ไฟล์และ Paste นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ ตาสัญลักษณ์วิไลเรานะคะ ที่เราที่จะใส่นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ กดคนกดชิปค้างไว้นะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ กด enter ค่ะ เสร็จปุ๊บเราต้องการที่จะแทรกรูปภาพเนื้องานเรา แล้วก็ไปที่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะ สิบนาทีแล้วนะคะ ไปที่ไฟล์แล้วไปที่เพจเหมือนเดิม เลือกรูปภาพของชิ้นงานเรานะคะ มามาใส่นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำนี่แหละนะคะ หรือโครงงานที่เกี่ยวข้องของเรานะคะ นะ สักครู่นะคะ งานเยอะนะคะในเครื่อง นะอาจารย์ก็รีบเหมือนกันนะคะ สิ่งประดิษฐ์นะคะ อ่าภาพ รูปภาพมันใหญ่นะคะ เราสามารถกดชิปแล้วย่อย่อส่วนลงมานะคะ แล้วก็ อ่า อืม นะคะตัวนี้ภาพตัวนี้ไม่ได้นะคะ กด delete ออกนะคะขอโทษ เอาใหม่นะคะ ต้องเลือกรูปภาพที่มันสวยๆหน่อย อืมนะคะ อืม อ่า กด Shift ค้างไว้นะคะ แล้วในส่วนสำคัญก็คือรูปภาพถ้ามันไม่มีความสว่างนะคะ เราสามารถที่จะกด Enter ก่อนนะคะ แล้วไปปรับตรงนี้สมดุลของรูปภาพได้นะคะ หรือความสว่างความขาวของรูปภาพนะคะ ให้มันดูมีความสวยงามขึ้น เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะอ่านะคะ เราจะใส่ขอบฟังก์ชันของงานนะคะ ไปที่ stroke ก็ได้นะคะ ขอบรูปงานของเรานะคะอ่าเสร็จปุ๊บเลือกเอาเป็นลักษณะของขอบวิ้งวิ้งแล้วกันนะคะเนาะครับกด Open เอางานไม่ขึ้น โทษนะคะเนาะต้องคลิกที่ layer งานก่อนนะคะครับ stroke นะคะ